สบายดีพี่ๆทุกคน วันนี้ครัวหน้าบ้านอีสานแซ่บๆเสนอเมนู เสนอเมนูป่นเห็ดไค เห็ดไคไม่ใช่เห็ดเราเห็ดเรานี่แหละ เห็ดอันนี้ย่างมาเรียบร้อยเนาะค่ะ ต้องขอบพระคุณท่านแม่ เห็ดไค import มาจากดินแดนที่ราบสูงเนาะ อันนี้คือพริกสดคั่วแล้วเนาะค่ะกับหอมแดง อันนี้ก็คือเห็ดไคที่ย่างแล้ว ใส่พร้อมกันไปเลยค่ะ เราจะตำพร้อมกันเลย ตำตำให้ละเอียดเลยค่ะ ตำเห็ดกับพริกใส่กันไปเลยเนาะค่ะเนาะจะได้แหลกๆพร้อมกัน แล้วก็จะตำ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  เมนูนี้เฮ็ดบ่ยากเนาะค่ะ ยากที่หาเห็ดนี่ล่ะ <laughs> ป่นเห็ดไคเนาะในนี้ก็จะมีพริกสดคั่ว หอมแดงคั่วแล้วก็ เห็ดไคที่เราย่างแล้วเนาะค่ะ import มาจากดินแดนที่ราบสูงเนาะ ขอบพระคุณท่านแม่ที่ส่งมาให้ค่ะ ตำพริกหอมแดงแล้วก็เห็ดไคใส่กันไปเลย น้ำปลาร้าต้มสุกลงไปค่ะสองทรพีก่อนเนาะ ผงนัวค่ะเพ่นเคียบขาดบ่ได้เนาะค่ะ นิดนึง เดี๋ยวสิไปร้อยใส่อีกแล้วค่ะ ต้นหอมผักชีค่ะ ใส่ข้าวคั่วไปนิดนึงเนาะค่ะ บางคนไม่ใส่ก็ได้เนาะแต่น้องเก่งชอบก็จะใส่ข้าวคั่วไปด้วย แล้วก็ตำทุกอย่างรวมกันเนาะค่ะ อืม อยากให้โทรศัพท์ส่งกลิ่นได้หอมมาก ซิมเบิงก่อนเนาะค่ะนิดนึง ขออนุญาตใช้มือ อืม แซ่บแล้ว เสร็จแล้วจ้าป่นเห็ดไค หอมหอม อืม พายทิบเขามาเด้อไผก็ได้ นี่ค่ะ ตักใส่ถ้วยเลยเนาะ หอมหอม